สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์ก็จะ มาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ คือว่าตอนที่ทิพย์เล่นเฟซทิพย์ไป เข้าไปอยู่ในกลุ่ม มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เอส ที โอ ยู นะคะ คือว่าทิพย์จะบอกว่ามีคนที่แบบว่า เรียน เป็นแบบว่าตั้งแต่ปีห้าสามจบภายในเก้าปีคือ สอบตกแล้วสอบตกอีก ทิพย์ก็เคยเป็นนะคะ สอบตกแล้วสอบตกสอบตกอีกนะคะ อยู่ใน วัยมหาลัยเขาบอกว่าจะเป็นความรู้พื้นฐานต้องหัดวิเคราะห์ ให้เป็นค่ะ ก็คือว่าเราต้องรู้หลักการการอ่านหนังสือนะคะ ถึงแม้ว่าท้อก็ไม่เคยถอยค่ะ ก็ต้อง แบบว่าอ่านหนังสือก็ต้องรู้หลักการค่ะ ถึงเรียนจบเขาเรียนจบจนได้เก้าปีเขาอดทนและไม่ยอมแพ้จนสามารถเรียนจบได้ค่ะ อย่าคิดว่าเราไม่เก่งเพียงเพราะว่า เราสอบตกแล้วสอบตกอีกนะคะ ทุกคนก็เคยมีความล้มเหลวค่ะ